สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็นลูกสะกดหลวงปู่บุญนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเรามา ชมมาส่องนะครับ ธรรมชาติความเก่าความแท้ของเนื้อผงยาจินดามณีนะครับที่ถึงยุคของหลวงปู่บุญนะครับผม นี่นะครับ นะ เดี๋ยว ลองมาส่องกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเอาตัดเลยครับตัดหน่อยนะจะได้ส่อง ด้วยกันได้ ชัดๆนะครับแป๊บหนึ่งนะ นะครับ ก็นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมนะเพื่อนๆพี่ผมจะบอกทุกคนนะครับที่ชอบมาแบบ มาคุยเรื่องพระนะครับมาปรึกษาเรื่องพระกับผมนะครับว่านะครับ เล่นพระนะเพื่อนๆพี่นะครับมันไม่ต้อง เป็นทุกสายนะเพื่อนๆพี่นะครับไม่ต้องเป็นทุกสายไม่ต้องรู้ทุกเรื่องหรอกครับนะครับ เราเอาสิ่งที่นะครับ เราเอาสิ่งที่เรา ชอบนะเพื่อนๆพี่นะครับเอาสายที่เราชอบอ่ะเพื่อนๆพี่เนี่ย เอาสายที่เราชอบเอาสายที่เรา ถนัดนะครับ แน่นๆแม่นๆไว้สักสายก็พอนะเพื่อนๆพี่นะครับ เดินใน เส้นทางสายพระเครื่อง ได้สบายแล้วครับนะครับ ไม่ต้องว่าเอ้ยต้องเป็นต้องรู้ทุกเรื่องแล้วแบบ ไอ้ที่ พอไม่เป็นแล้วไปแสดงตัวว่าเป็นมันคนดูเป็นมันดูตลกอ่ะเพื่อนพี่นะครับเหมือนผมนะครับ ใครที่กดติดตามเพื่อนพี่ FC กันมานะจะรู้ว่าผมจะออกตัวเสมอว่าเนื้อดินผมไม่เก่งนะครับนะ ผมก็บอกว่าผมไม่เก่งนะครับแต่เครื่องรางผมเอาตัวรอดได้นะครับเนาะ ก็ซื้อหาหลักหมื่นก็ได้นะดูด้วยตาตัวเองนะครับแล้วก็มีคนนะครับให้หาเครื่องรางให้นะครับแล้วเขาจะซื้อขายก็หลักหมื่นก็เอามาไหว้วานผมดูนะครับ ก็เยอะนะเพื่อนๆพี่นะครับเครื่องรางนะครับ คนที่ไหว้วานก็เขาก็สายเหรียญสายรูปหล่อสายอะไรไปนะครับแต่เขาก็ไม่ถนัดเครื่องรางนะ เขาก็มาขอความ เห็นจากเรานะครับเหมือนกันนะเพื่อนๆพี่นะครับพระเหรียญบางองค์ผม ไม่ชำนาญผมก็ต้องถามเขานะครับรูปหล่อผมไม่ชำนาญผมก็ต้องถามเขาเหมือนกันนะเพื่อนๆพี่นะครับ มันก็เป็นเหมือน เพื่อนฝูงแลกเปลี่ยนกันนะเพื่อนพี่นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมนะ เอามานะครับ ทำไมถึง ผมถึงบอกว่านะครับ พระเครื่องนะมีให้เล่นหลายแบบนะเพื่อนๆนะครับพระเหรียญเครื่องรางรูปหล่อนะครับเนาะ แล้วก็ อะไรพวก สายพายสายขาวสายดำสายอะไรนะครับไปทางนั้นนะเพื่อนๆนะครับเรายึด สายที่เราชอบเราถนัดเป็นหลักสักอย่างนะเพื่อนๆนะครับแล้วมัน พอเราแม่นเราแน่นแล้วนะครับเราพอพยุงได้เราพอ เดินทางนี้ได้เพื่อนๆนะครับแล้วเขาจะลามไปสายอื่นเองนะครับเนาะ เนี่ยผมยกตัวอย่างว่า พระ เนี่ยชิ้นนี้นะครับเป็นเครื่องรางนะเพื่อนๆนะครับแต่เป็นเนื้อผงนะครับ จินดามณีไงครับนะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วนะครับเป็นของหลวงปู่บุญนะครับเนาะ แล้วตอนนี้ครับพอเรายึดสายได้เราดูว่าผงยาจินดามณีอย่างเงี้ยคือเก่าแท้นะครับนะ เก่าแท้นะครับแล้วตอนนี้นะครับมันทำให้เราไปดู พระผงยาจินดามณีนะครับ ที่เป็น รุ่นอื่นของท่านได้นะครับเพราะถ้าเนื้อหาอย่างนี้มันก็คือแท้ครับเพื่อนๆพี่นะครับ มันก็แค่นั้นเองอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะมา ผมจะพาเพื่อนๆพี่มาดูหนังสือสักแป๊บนะครับเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเนาะนี่ หลวงปู่บุญนะเพื่อนๆพี่นะครับก็เอาองค์นี้ละกันนี่นะครับเนาะ นะครับ ปึ๊บ หลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับพิมพ์สมาธิเพชรนะครับซุ้มแหลมเล็กนะครับเนื้อยาจินดามณีนะครับนี่นะ ก็มาเปรียบเทียบกันดูนะครับผมนะเห็นไหมครับนี่ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เพื่อนๆพี่สังเกตนะครับสังเกตนะครับเนาะเห็นไหมครับ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็ความเซตตัวของ ความเก่านะเพื่อนๆพี่นะครับความเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับนี่ชัดๆอย่างนี้นะครับ แล้วมาดูนะครับผมนี่องค์ที่ ผมให้เพื่อนๆพี่ดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนเห็นไหมครับเขามีไล่ความเก่าอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับ ดูอีกฝั่งนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับผมถึงบอกว่านะครับเนาะนะครับ พระเครื่องนะเพื่อนพี่นะครับ จับให้แม่นนะครับ สักสายหนึ่งนะครับพี่เพื่อนพี่ก็เดินได้นะครับแล้วตอนนี้พอแม่นพออะไรไปแล้วก็ พอเราจับจุดได้มันจะลามไปเครื่องรางชนิดอื่นเองแหละครับเนาะเนี่ย นะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ใช่ใครเห็นอะไรแพงอะไรดีก็จะไปตามเขามั่วไปหมดนะครับเนาะ มันจะเหมือนไม้หลักปักขี้เลนอ่ะเพื่อนพี่นะครับมันจะโล้ตามลมไปเรื่อยเพื่อนพี่นะครับ เราเอาแน่นๆของเราไปนะครับเนาะ นี่นะครับเนี่ย นี่นะครับ เราดูเนื้อหาแท้ผมพี่ๆนะครับเราก็ดูพิมพ์นะครับถ้าพิมพ์ใช่นะครับพิมพ์นี้หลวงปู่บุญนะครับหรือเพื่อนๆพี่คือไม่รู้พิมพ์แต่เพื่อนๆพี่ เห็นว่าเนื้อหาเขาแท้เอามาก่อนนะครับเนาะ เอามาก่อนนะครับแต่ถ้าเจ้าของเก่าเขาไม่รู้ที่เราก็เอามาก่อนแต่ถ้าเจ้าของเก่าเขารู้ที่ปุ๊บหลวงปู่บุญนะครับเป็นพิมพ์นี่เนื้อหาอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็แท้มันก็แค่นั้นเองครับเพื่อนๆพี่คือเล่นพระนะครับ เนาะ ที่ผมจะแนะนำกันเสมอนะครับที่ เก่งๆแม่นๆสักสายนะครับเนาะก็เดินได้อะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ หาเงินจาก พระได้แล้วกันนะครับเนาะก็ อาจจะเป็นงานอดิเรกอะไรก็ว่าไปนะครับหรือว่าจะเน้นไปทางนั้นเลยก็ ไปว่ากันนะครับผมนะ ก็มาเพื่อนๆพี่นะครับเรามาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ ว่าเนื้อผงยาจินดามณีนะครับเนาะ เก่าแท้นะครับเนาะ เป็นยังไงนะครับ เป็นเนื้อหาประมาณไหนนะครับผมนะ ก็ชิ้นนี้เพื่อนๆพี่นะครับก็เป็นลูกสะกดของหลวงปู่บุญนะครับเนาะเนื้อผงยาจินดามณีนะครับเนาะ ก็หลวงปู่บุญนะเพื่อนๆพี่นะครับเป็นพระยุคเกจิยุคหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับหลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเท่านะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับท่านเป็นพระในยุคนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ ดูเชือกนะครับเนี่ย เชือกก็ถึงยุคนะครับเนาะอย่างที่บอกเครื่องรางนะเพื่อนพี่นะครับทั้งชิ้นนั้นเขาต้องไปทางเดียวกันนะครับผม เชือกก็เก่านะครับถึงยุคนะครับผมแล้วก็เห็นไหมครับ ผงยาจินดามณีนะครับเนาะเก่าๆนะครับนี่ อย่างที่บอกนะครับเนาะจะมีเห็นไหมครับน้ำตาลเข้มนะครับน้ำตาลอ่อนนะครับเนาะเขาจะไล่ ความเก่าอ่ะเพื่อนพี่นะครับอะไรอยู่ข้างล่างนะครับอะไรอยู่ข้างบนนะครับเนาะประมาณนั้นนะเพื่อนพี่นะครับแล้วดูความ เซตตัวนะครับนี่นะครับ เป็นเกล็ดเป็นอะไรนะครับนี่ เก่าดีครับเนาะ นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ตรงนี้มันดีจังนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ มีไข่มีอะไรมันดีจังนะครับเนาะ นี่นะครับ คลาสสิกนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนี่นะครับนะ เป็นเนื้อที่โหเป็นเนื้อ เหมือนเป็นองค์เนื้อครูของต้นฉบับของวัดกลางบางแก้วเลยนะเพื่อนพี่นะครับ เพราะ คือมวลสารเขาหายากเพื่อนพี่นะครับมวลสารเขาหายากนะครับเนาะ มวลสารเขาหายาก คือมวลสารบางอย่างต้องรอกันเป็นหลายๆปีอ่ะเพื่อนพี่นะครับกว่าจะได้มานะครับเขาก็เลยเป็น แบบสร้างยากนะครับเนาะเกจิยุคนึงสร้างได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะเหมือนในตำรานั้นเขาจะมีคำแบบ คำสาปแช่งนะครับว่านะครับใครทำนะครับมันถึงไม่มีใครนี่นะครับใครทำเนื้อผงยาจินดามณีแล้วแบบ เหมือนหาเงินอ่ะเหมือนจะหาเงินกับการสร้างพระผงจินดามณีนะครับเหมือนเขาแช่งไว้ว่าให้มี อันเป็นไปนะครับผมเนื้อผงยาจินดามณีเขา ให้ทำเพื่อช่วยเหลือคนนะครับเพราะผงยาจินดามณีเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนยารักษาโรคชนิดหนึ่งด้วยนะเพื่อนพี่นะครับแล้วคือใครพกก็เป็นสิริมงคลนะครับใครกินก็เหมือน ยาวิเศษอ่ะง่ายๆนะเพื่อนพี่นะครับก็คือเขาแช่งไว้ว่าใครทำยาเนี่ยแล้วเอาไปขาย เหมือนเอาขายเพื่อเงินเขาสาปแช่งไว้นะครับว่าขอให้มีอันเป็นไปนะครับผมนะ มันก็เลยแบบ สร้างมาก็คือเจตนาเขาบังคับให้เจตนาการสร้างต้องบริสุทธิ์ไปในตัวนะเพื่อนพี่นะครับ พระเนื้อผงยาจินดามณีมันก็เลยไม่ค่อยมีการสร้างนะครับเนาะเพราะต้นตำรับเขาเป็นอย่างนั้นน่ะเพื่อนพี่นะครับ ในตำราของวัดกลางบางแก้วนะครับผม ก็นะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเนาะเพื่อนๆพี่หลายๆท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับ ก็คือตอนกรุงแตกนะครับเนาะ กรุงศรีอยุธยาแตกนะครับวัดกลางบางแก้วเป็นสถานที่เก็บตำรับตำราของกรุงศรีอยุธยาเกือบทั้งหมดนะครับผมนะแล้วเกจิในนั้นนะครับท่านก็เลยได้ศึกษานะครับ ศึกษากันต่อๆมานะครับเนาะ ตำรับผงยาจินดามณีก็คือเป็นตำรับยาสมัยเก่านะเพื่อนพี่ๆนะครับที่หลวงปู่บุญท่านได้ศึกษานะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ครับเนาะ ก็เนื้ออย่างนี้นะครับเนาะแท้ดูง่ายเพื่อนพี่นะครับเนาะก็เลยมา ศึกษามาชมมาส่องด้วยกันนะครับผมนะก็โอเคนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ นะครับฝากกดติดตามนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ไปรับชมพระด้วยกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ